ได้จ้ะ เพิ่นว่า
จ้า ขอนำแม่เจ้าธรณีนี่บ่ <laughs> ขออนุญาตเจ้าของเพิ่นแล้ว ไปไปไป พิกัดบ้านบุเปือยจ้ะพี่น้อง ตำบลบุเปือย อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลจ้า
ของชำรวย
นี่ของชำรวย มาซอยงานศพพ่อหมู่กันเลย
เอานี่ใส่ละถุงเลยล่ะ
ได้ของชำรวยเป็น
ใส่ละถุง
อันนี้แหละ
นี่ มาเบิ่งเฮาลักบักพริกไทยอีก
ของชำรวยเด้นี่
เออ มีหลักฐานได้นี่ เฮ้ย เก็บเอา เก็บเอา แม่ใหญ่ว่า
บ่มีหยังให้ก็เอาบักพริกไทยนี่ล่ะให้
เออ อุ้ย มัน 5 นาทีก็มี เพิ่นดูเฮ็ดดูปลูกพี่น้องมื้อนี้เป็นสวนผสมผสานจ้ะ หมากพริกไทยก็มีหลาย ทางนี้สิเป็นหมากบักปางหรือหมากมะยงชิดเนาะนี่เนาะ มะยงชิดจ้ะ
ไม่ต้องปางตัว
เออ ฝั่งนี้สิเป็นทุเรียนพี่น้อง พี่จ้ะ ทุเรียนสวนใหญ่เลย
ถ้ายามผมพาเรามาก็จังได้เบิ่ง ถ้ายามเมือก็ถิ่มไว้เลย
อ๋อ สอน ไก่ได้หลายหรือยัง พู้นน่ะ โอ้ย เป็นของชำรวย
ว่ามันมีตัวแก่ตัวอ่อนไหม
บ่ เบิ่งเอา
นี่เก่ง นี่ไง
อุ้ย พี่บักหลาย เก่ง เก่งต่ำๆ นี่ ย่านหมาเหี่ยวบ่
สวย
สวยแฮง
อุ้ย ต้นนี้ ต้นนี้ดกอีหลี
นี่ ต้นนี้แก่ได้นี่ แม่นบ่
หลายแบ่งเขานำมาเลยเว้ย
ตึง
เอานี่ เอา
ตึง ตึง นี่ ตึง ตึง เอาไปใส่ขัวหนูนี่แบบแซ่บได้นี่พี่น้อง
ขัวหนู
โอ้ ได้ แล้วสิเอาของเฮาเบิด
อันนี้เฮาเก็บสูงให้ว่าเพิ่นบ่อยากให้แบ่งนะ เพิ่นรับตาหนีบโลด
เออ นั่นติล่ะ
โอ้ย คนหนึ่งมันสัวตาย บ่ยากมันเก็บใส่เฮาแน่เพิ่นว่า
เออ
สัวก็สัวโพดกันสิขอจะกล้วย
อุ้ย จับ ใจเอ๋
กล้วยหนึ่งบ่ได้
เออ ดกดีเนาะ โอ้ย เพิ่น
มีทุกกิ่งเลย
อันอ่อนมันขิวได อันอ่อนมันขิว แม่น
เอา ตึงเอาซ้ำใดมันดี นี่
ละเว้ย
ได้บ่ตึงซ้ำนี่
ได้ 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 มันสิเป็น โอเค เต็มๆ ดอกนี่เห็นบ่
บ่ เออ เดี๋ยวเฮาใส่กระเป๋าเอา
เป็นหัวเฮาเก็บเลยเด้นี่
ใครอยู่ข่อยมีกระตาวิเศษมานำ พอได้ใส่
<laughs>
หลายคนทักมาอยู่ในคลิปของแม่ที่เพิ่นขายต้นพันธุ์พริกไทยอยากได้ ช่วงนี้บ่ได้ไปเลาะถ่ายคลิปเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศสวนก่อนช่วงนี้ สวนสำริดจ้า
เออ ตอนขอว่า
อันนี้มีแต่เพื่อนๆ ข่อยเด้อพี่น้อง
ตอนแรกว่าสิไปใส่เอีย
ยังวัยรุ่นอยู่เด้
เวลาขวาน
ยังวัยรุ่นอยู่เพื่อนข่อย
ว่าเดี๋ยวเอาไปใส่อีหลี บ่แม่นว่าเอาไปขาย เออ เก็บไปหลายว่าสิไปใส่ขวาหนูเพิ่นว่าตัวบัดนี้ เออ มันเอาลงบ่ลงจักเทื่อเอาไปขายที่นี่
นั่น ผู้เว้าให้หมู่ก็เว้าได้เดียวนี่ เอาพวงมันเต็มๆ นั่น ไก่เนาะ
แม่น
ไก่ นี่ อุ้ย ใส่ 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 อุ้ย อ่อนซ้อนแฮง อุ้ย พี่น้อง ดกคัก พวงยาวแฮงเนาะ เก่ง เก่งมาหม่องนี้เก่ง นี่ หลายแฮงเนาะ เจ้าของเพิ่นแนมอยู่บ่จัก อัน เดี๋ยว บ่แม่นมีกล้องวงจรปิดอยู่บ่อยู่นี่
บ่ได้แพง เจ้าของเพิ่นบ่ได้แพง เจ้าของเพิ่นบ่ได้อยู่
บ่ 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 บ่
ต่างประเทศเนาะ
โอเค โอเค โอเค
บอกว่านั่นคันหดน้ำมันจะงามกว่านี้แล้วว่ะ
เนาะ
บัดนี้เราบ่อยู่หดน้ำ
เสียดาย เฮาสงสารต้นไม้เด้
เว้าเป็นเนาะ
อุ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้องนะ
นี่ นี่ตัวนี้ ไอ้นี่เต็มๆ เลย
อุ้ย นี่ thank you จ้ะ ใส่แล้วจับได้ อุ้ย อุ้ย เต็มถุงแล้ว สำพ่อมันเอาให้หมู่ เออ นึกว่าใจดี บ่ได้แท้เพิ่นได้เต็มถุงแล้ว เออ
เพิ่นเก็บเร็วกว่าหมู่
เออ เออ นี่ต้อยเพิ่นนะ ใส่ลาสลีปี พริกปี เออ นี่ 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 นี่
เอาแบบนี้ไปตำใส่บัก
นี่ นี่ โอ้ย เพิ่นปลูกเบิดทุกอย่างอีหลีเนาะ แสดงว่า
ต้นนี้แบบ
ใส่ล่ะ เออ เก็บมาใส่เฮาแม่เฮ้ย เฮามีกระต่าวิเศษ บรรทุกได้หลาย นี่ นี่ เจ้าของเขาฮ้องมาใส่แล้ว เจ้าของเขาฮ้องมาใส่แล้ว เจ้าของเป็นหมู่ เจ้าของเป็นหมู่เจ้าของสวนเด้อจ้ะ พวกนี้อย่ามาจักเทื่อเด้อว่าซั่น เออ
นี่ตัวนี้สุกแล้วเห็นไหม
โอ้
สีเหลืองแดง
ตัวสุกเขาก็ตากไว้ให้เป็นแบบพริกไทยแห้งเนาะ แม่น พริกไทยแห้ง
ถ้าเราเก็บหน่วยแก่ไป
พริกไทยดำ
แก่มันจะออกสีออกเหลืองหน่อยหนึ่ง
โอเค เออ
ก็ต้องให้ท่านชัดว่า มางานศพหรือมา
นี่
มางานศพหรือมาหยังวะ
นี่มันแก่จริงมันเป็นสีนี่ นี่มันแก่อีหลี
เนี่ย แก่จริงจะเป็นสีนี้
นี่ นี่ แก่จริงจะเป็นแบบนี้ คนแก่
มันนี่ก็เหลืองมัน
เอาละไปอย่างนี้
ไป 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 พอแล้ว
พอแล้วก็อย่าเรียกเบิ่ง มันสิเด็ดอีก
มันตาย
ต้นอีหยังบุนี่ นี่ นี่บัดยามนั่นดอกจานนี่นี่ดอก
แม่น
นี่ก็แม่นแล้ว
โอ้ย พี่น้อง บรรยากาศดีดี
ถ้าบ่หดน้ำมันจะได้ไกล
ย่างขึ้นภูเขาเด้นี่ ขึ้นโน่น ยานางเพิ่นงามแฮง
เบิ่งในขนาดกกอันนี้เรายังบ่หดน้ำบ่
มากันเบิดนี่หมด
เฮือนเฮาปลูกกล้วยก็บ่ได้กิน มันกำลังสิถ่อมันก็ตาย ตายด้วงจ๋อมันนั่น
ตายพาย
เออ เป็นตลอดเลย
บ่เป็นหน่วย
บ่เป็น
ครูออสวิชาการใช่ไหมเธอ
กองการศึกษา
เออ กองการศึกษา
เลือดต่อยมือนำเฮาอยู่บ่
ไปพุ้นบ่ เออ เดี๋ยวเฮาไปกับดอกรักก็ได้ แม่น เพราะว่าโชคดี ยังตึงยังบ่ได้โค้งไกล
อ๋อ ได้ ได้ ก็ไปส่งแค่เก่งเด้อ
จ้า จ้า โอเค
เราน่ะทางผ่านอยู่แล้ว
ตึง เฮาไปกับดอกรักเด้อ จ้า จ้า โอเค บ๊ายบายเพื่อน จ้า จ้า บ๊ายบาย ใส่ล่ะ นี่เด้ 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 นี่แม่ นี่เอาให้ตึงนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จ้า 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 โอเค มารถอันนี่มาขึ้นรถขาวได้กลับบ้านพี่น้อง ไป มีหมู่อยู่ทั่วอำเภอน้ำยืนเลย
เฮามาเฮาก็จำซอยบ้านไอ้กิ่งบ่ได้เลย
บ่
แม่น
เข้าซอยทิพย์ ซอยทิพย์ เข้าไปหลังที่เท่าใดละทางซ้ายละเฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณหลังที่ห้า ถึงบ่วะ
แม่ต้อยก็อยู่บ้านเก่าขาม
แม่ต้อยอยู่บ้านเก่าขามครับ แม่รักสิไปส่งแม่ บักหลาสิไปซื้ออันเลาะตลาดนัดคลองถมเด้มื้อนี้
ไปบ้านปลาขาว